หัวแตกหัวแตกไปดิ 6-0
ยิงโคมาก แอลหลัด เสียงแอลมันหลัด เสียงด่า
แฮ่ แฮ่ ทุกคนก็น่าจะรู้จัก number one number ตึงโนหนึ่งภาคอีสานอยู่แล้วนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกจากผมนะครับ ราชานมผงแป๋งวัดดงครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับผมพี่ชายผมนะครับ แป๋มวัดดวงได้ไป1-1กับพี่โจนลูกศรรามอุ้ย
อย่าโยงมึงอย่าโยงเพื่อนกู
อุ้ยอุ้ยแล้วเรียบร้อยนะครับ พี่แป๋มก็ตบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็เลยจะไปนะครับผมตามคำร้องขอของ FC แก๊งนมผงทุกๆคนนะครับขอกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับก็มีกติกาพิเศษขึ้นมาหนึ่งกติกานะครับ ก็คือถ้าใครแพ้นะครับ ก็จะแบบใครแพ้เต้นนะครับผม
มันทำฟันใส่สักครู่มา
ก็นั่นแหละนะครับผมใครแพ้เต้น ทุกๆคนนะครับ เป็น FC ใครก็คอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับ ไปมาละ ราชานมผงมาละ นมผงตัวแบกตัวตึง มา อ๋อนี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจอผมเดี๋ยวเจอผมวันนี้พี่จูนเดี๋ยวเจอผมนะครับวันนั้นเจอพี่ชายผมไปละวันนี้ต้องมาเจอผมบ้างนะครับ วันนั้นนึกว่าองค์ลงนะครับ วันผีออกนะครับผมจากผู้สาวเลยกลายเป็นผี เฮ้ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยครับ มา ก็ผมก็จะขอตึงหัวละกันไม่อยากอัดตัวว่ะพี่แปมอัดตัวไปแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกับ number one ภาคอีสานก็แบบ <laughs> ขออัดหัวนะครับ ขออัดหัวนะครับผม ไปไปไป มาดูกันว่า FC ฝั่งไหนจะใครจะได้เต้นนะครับ ไปเด้ไปเด้ เอา หัวแตกเลยนะยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ เปิดกระบาลจากพี่ฟอร์จูน ผมจะส่งจุ๊บให้พี่ฟอร์จูนได้ เกมแรกก็เปิดกระบาลเลยนะ
เข้าใจพี่แปมมากเลยอ่ะ เอ้ย
วันนี้ก็จะขอได้ลูกซองใหม่ละกันนะครับ เพราะว่าเป็นลูกซองวันพันแมนนะครับ ทุกคนดู โคตรเท่คือผมเปิดแค่100เพชรได้นะครับ คือดวงดีสุดในประเทศไทยแล้วนะครับ เปิด100เพชรได้5โทเค็นแลกได้ของรางวัลเลย หายากนะครับ ที่จะมีได้แบบผมเนี่ยน่าจะไม่มีน่าจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับ ในประเทศไทย น่าจะมีแค่ผมคนเดียวนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเกียนนะครับ วันนี้ใครแพ้เต้นนะครับผม ขอแบบตึงๆแล้วกันนะวันนี้ ไอ้บอลใส่ตมาด้วยอ่ะ มาดิ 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 เอา สองหัวละ เปิดกระบาล เปิดกระบาลจากฟีฟาจูน
ยิงหัวคมชิบหาย
ไม่อยากจะเอาจริงเลยนะนี่แหละครับซุมกระดูกอ่อนตอนเด็กแม่ให้กินนมไม่ยอมกินไงครับ โตมาก็เลยไม่ตึงเหมือนผมนะครับผมก็เลยตึงกว่า ไม่ยอมตึงเองก็งี้แหละครับผมไม่ยอมตึงเองก็สมควรตายสมควรตายเฮ้ยมา แบบเพื่อพี่เขาอาจจะยังแบบไม่เอาจริงนะครับแต่ไม่ใช่นะครับพี่จูนเอาจริงผมเนี่ยยังไม่เอาจริงคือผมเนี่ยยังไม่เอาจริงนะครับ โอ้ยมาละมาละมาละ ถ้าเปิดหัวก็ อ้าวหัวแตกนะ หัวแตกนะหัวแตกนะ
Always do it on my own, so I gotta get through.
เอา สองหัวแตก สามหัวติดนะครับผมโอ้โหโหโห ไม่อยากจะเอาจริงเลยอะ
ไอ้เหี้ย
ขอโทษนะพี่จูนที่ผมเก่งกว่าที่ผมหล่อกว่าที่ผมสวยกว่าด้า สมควรตายแล้วครับไม่เก่งเองนะครับผม ซุมกระดูกอ่อนก็แตกไปถูกต้องแล้วครับ ยิ่งแตกไวยิ่งดีนะครับยิ่งแตกไวยิ่งดีนะครับ อ้าวเราจะวิ่งอ้อมไปทำไม เล่นปึกจริงๆนะปะโท ยิงไม่คมแล้วยังเล่นปึก เข้าหัวแต่ไม่ แตกว่ะ
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เกิน
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
วาย มาดิ วาย
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
Keep my head up when I act,
โอเค อ้าวมาดิมาดิ มาดิ
head up, that's a fact.
มาดิ ยิงไม่โดนอ่ะปะโท
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong,
โอ้โห
always moving on.
เอาตายตายอัดตัวอัดตัว อัดตัวครับอัดตัว อัดตัว
ไม่ได้แล้วไม่ไอ้ตัว
เอา อัดตัวก็ตายเหมือนกันเหรอครับเนี่ย จริงๆผมไม่อยากจะอัดตัวเลยนะ <laughs> แล้วก็ขอตัวหน่อยครับผมสมควรตายแล้ว สมควรตายแล้วครับผมเล่นปึกเองนะครับเล่นเล่ห์เหลี่ยมเองนะครับ คนอะไรไม่รู้จะเล่นเล่ห์เหลี่ยมเกิน อุ้ยเปิดหัวจะไม่ตาย damage แดงเถือกแดงเถือกจะไม่ตายว่ะเฮ้ยเกินโป โปชัดๆแดงเถือกจะไม่ตาย แดงเถือกจะไม่ตายครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเป็นเมียศรรามนะครับไม่ใช่เมียศรรามนะลูกศรรามครับลูกศรรามดูดิ ดูดิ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  ทุกคนดูทุกคนดู แดงเถือกแต่ไม่ตาย เกินเป้าเกินเป้าเกินเป้า เกินไหมครับเกินไหมครับแดงเถือกแต่ไม่ตายนะครับ เกิน เกินไปนะครับเกินไปนะครับนี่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 
All the same, what is next? I'm
ว้า
for my head.
เอาหัวแตกบอกแล้วอย่ามาลองเชิงกับแป่งวัดดง
อ้าวกูยังไม่เข้าตรงเม็ดเลย ยิงคมชิบหาย
Number one ภาคอีสานราชาฟรีไฟโนหนึ่งภาคอีสานครับ number one number ตึงอะครับผมรู้จักปะก็4ก็5-0แล้วนะก็5หัวติดแล้วนะครับผมโทษทีนะพี่ฟาเจอถ้าไม่ตึงเท่าผมอะครับกดออกเกมก็ได้นะ กดออกเกมแล้วไปเต้นเลยก็ได้นะ ไม่ต้องเล่นจบเกมก็ได้มั้งรู้ๆกันอยู่ว่าใครจะแชมป์อะครับ หรือจะให้ผมเล่นดีเสิร์ตให้คะเล่นลูกซองก็สู้ไม่ได้หรือเปล่า
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody
ว้าปืนโกง โอ้โหเล่นโกงว่ะอย่างนี้ผมประหารละ
famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up
โอ้โหทุกคนดูดิทุกคนดูดิ หัวแตกหัวแตกไปดิ6-0
การโกงเป็นสิ่งไม่ดีทุกคนอย่าเล่นนะคะ อ้าวกลัวแล้ว
เป็นไงล่ะเล่นปืนขี้โกงขนาดเล่นปืนโกงนะครับผมยังเปิดหัวได้ ปาดหัวแตก สมควรตายแล้วสมควรตายแล้วเจอผมปาดหัวแตกไปดิเดี๋ยววันนี้ผมจะตบสัก70ละกันนะไม่อยากรังแกผู้หญิงเลย แต่พี่จูนปากดีสมควรโดนแล้วครับ สมควรโดนแล้วสมควรโดนแล้ว เฮ้ย ดูดิทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูครับทุกคนดู ความขี้โกงนะครับ <laughs> เล่นปืนคู่เล่นสองกระบอกนะครับ โกงกว่าผมอีก MP คู่ค่ะ MP คู่ ว้า ดู แอค ยืนแอค โอ้ยขี้แอคอุ้ยขี้แอคเกิน คนอะไรไม่รู้นะครับเล่นโกงแล้วยังยืนขี้แอคอีก วันพันแมน เอาตายละอุ๊ย จบเกม ปาดกระบาล แตกเลยนะ กระจอกกระดูกอ่อน โอ้กระดูกอ่อนเกินตอนเด็กแม่ให้กินนมไม่ยอมกินนมไงครับเลยโตมาเป็นวัยรุ่นกระดูกอ่อนนะ สมควรกระดูกอ่อนละครับสมควรกระดูกอ่อนละ มาดูพี่จูนเต้นมาดูพี่จูนเต้น
กูมันส่งสุดอยู่แล้วคนเด้อก็ไม่กลัวกลัวควายไอ้กลัวใครไอ้เหี้ยพูดผิด ขอโทษทีละกัน
เต้นคลายเครียดครับเต้น เต้นดี โกง โกง
แอลละ เสียงแอลมันหลั่น เสียงด่า
โอเคนะครับ ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าโนหนึ่งภาคอีสานนะครับ เป็นผมนะครับ 71อันนะ71อันนะ ถ้าไม่เจอเกียนน่าจะ70นะครับ แค่นี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ ว่าใครคือ number one ภาคอีสานนะครับ นี่แหละครับ บทเรียนของคนกระแดะมาลองเชิงกับอันดับหนึ่งภาคอีสานไง ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อยากให้ผมไป1-1กับใครนะครับผมไปบอกพี่แกนะครับ ไปบอกเขาไว้นะครับว่าผมจะไป1-1ด้วยนะครับ อยากให้ผมเป็น1-1กับใครนะครับ บอกเขาไปบอกเขาไปแชร์ไปด้วยครับ ไปครับผมฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี